lucky แมวโชคดีสวัสดีค่ะ คลิปนี้วันนี้ เรามาดูพลังงานของคุณกับเขาทั้งสองคนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้น ในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสามใบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นวันนี้เป็นยังไงบ้างสามใบ เล่นน้ำคลอง ชำระล้าง ปลดเปลื้อง เย็นสบาย และสามใบ เวรประจำวัน ความร่วมมือ ตารางงาน งานกลุ่ม อ่า ความสัมพันธ์ดีนะคะ ต่างคนต่างรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง ให้พื้นที่กันและกันเนาะ มีอะไรคุณก็เคลียร์กันไว ไม่โกรธกันนาน การตลาดแจกฟรีมีจำกัดติดอกติดใจ อร่อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ตอนเด็กๆได้ เขาแจกกันถึงยุคไหนนะ ยุคเรายังพอมีอยู่นะ อืม การตลาดแจกฟรีมีจำกัดติดอกติดใจ โอเค ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในวันนี้ตอนนี้นะคะ คุณเป็นพื้นที่ของความสบายใจซึ่งกันและกันแล้วนะ คุณค่อนข้างที่จะแยก อืม แยก เขาเรียกอะไรนะ อืม แบ่งแยกหน้าที่ความรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกัน ค่อนข้างที่จะชัดเจน และต่างคนต่างรับผิดชอบในส่วนของตัวเองได้อย่างดีนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของความสัมพันธ์ที่สุขกายสบายใจ ไม่ ไม่กดดัน ไม่ต้องเป็นคุณเป็นตัวของตัวเองได้เลย เขาก็เป็นตัวของเขาได้เลย คุณสองคนผ่านเรื่องราวที่ ที่มันต้องปรับต้องจูนกันมาเรียบร้อยแล้ว ชำระล้างเนาะ เป็นตัวของตัวเองนี่แทบจะไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วอะ ก็คือความสบายใจนั่นเอง ไม่ต้อง ไม่ต้องปกปิดความคิดความรู้สึก สามารถแชร์กันได้ทุกเรื่อง สามารถคุยกันได้ และ อืม คุณสองคนมักจะมีอะไรที่มัน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ ผูกมัดใจ ติดอกติดใจซึ่งกันและกัน มีความน่ารัก มีเสน่หา มีความพิเศษบางอย่างที่มันจะมีช่วงเวลาพิเศษ แจกฟรีมีจำกัด แสดงว่ามันจะเป็นช่วงเวลาพิเศษที่คุณสองคนมีให้กันแล้วมันรู้สึกแบบ เป็นน้ำหล่อเลี้ยงใจ ติดตาตรึงใจในตัวกันและกัน คุณนึกถึงเขาในเรื่องนี้คุณก็อมยิ้ม เขานึกถึงคุณในเรื่องนี้ก็อมยิ้ม อืม ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะให้เราใช้ความรู้สึกนะเพื่อนๆ เรื่องที่เขาอมยิ้ม คุณอมยิ้มเนี่ย มีอยู่เรื่องเดียวค่ะ คิดว่านะเพื่อนๆนะ อืม มันเป็น มันเป็นโมเมนต์ที่ทำให้ความรักยังคงอยู่ได้ คุณสองคนเนี่ยน่าจะผ่านเวลาของการคบหาดูใจ การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ โอเค เราไปต่อค่ะ ในวันนี้ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะ สามใบ สองและสาม อ้าว เก้าไม้เท้า สามไม้เท้า และ Hierophant โอเค ในวันนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะ อืม คุณและเขานะ ได้หยุดคิดนะ ตอนนี้ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง หยุดคิดในสิ่งที่เป็นเป้าหมายต่อไปในชีวิต ความก้าวหน้า ความคืบหน้า อนาคตจะเป็นยังไง ในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เก้าไม้เท้าใบปิดท้ายเนี่ย มันหนักอยู่นะ มัน มันก็หนักอยู่แหละ ในความสัมพันธ์ในการที่เป็นเธอเป็นฉัน เราต้องอยู่ด้วยกัน เราต้องประคับประคองกันไปเนี่ย แต่ไพ่สามใบนั้นเหมือนคุณจะแบบจำแนกแจกแจกแจกจ่าย แยกแยะได้แล้วแหละว่า คุณเริ่มปรับตัว เริ่มยอมรับในตัวกันและกันได้แล้วนะ ในตรงนั้น และมันมีบางอย่างที่คุณสองคนเนี่ยยัง ยังเป็นตัวเชื่อมให้คุณสองคนเนี่ย มีความเสน่หาในตัวกันและกัน เราใช้คำนี้เนาะ ติดอกติดใจเสน่หา มันมีบางอย่างที่ลิ้มรสแล้วมันแบบถูกใจชอบในรสชาตินี้ อร่อยติดใจ ต้องรอคอย เนี่ย ต้องรอคอยถึงจะได้ตรงนั้นนะเพื่อนๆ อืม มองในอนาคตร่วมกันก็ได้ หรือจะมองในอนาคตของคนคนเดียวก็ได้ แต่ Hierophant คือไพ่แบบ ไพ่ของชาวกันย์ คุณกำลังหยุดคิดแหละ ในท่ามกลางความวุ่นวายสังคม การสนทนาของหมู่เพื่อนฝูง หรือการคุยกับเขา แต่ในใจคุณน่ะ คิดเรื่องนี้นะ ในใจคุณกลับคิดอีกเรื่อง คุณไปมีสมาธิโฟกัสไปกับอีกเรื่อง ปัญหาที่คุณมีเก้าไม้เท้าเนี่ยค่ะ คุณสองคน ภาพในภาพหันหลังให้กันน่ะ เรามาเจาะดีกว่าเนาะ ยังไงยังไงมันก็ขึ้นมาแบบนี้แล้ว เรามาเจาะอีกนิดนึง เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ สองใบ ตัวเขาเองอ่ะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ ในวันนี้ตอนนี้สองใบ สี่เหรียญ อืม และ แปดไม้เท้า มีปัญหาด้านการเงินแหละ การ support ดูแลกันในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของเงิน มันรู้สึกว่าเนี่ยมีฝ่ายหนึ่งที่ เขาเพิกเฉย เขาไม่เห็นด้วย เขาไม่ take care ดูแล ถึงตอนช่วงที่จะจ่ายเงิน แต่ดันมาผูกเชือกรองเท้าหันหลังให้ แล้วอีกคนนึงต้องเป็นฝ่ายจ่าย เป็นฝ่าย เป็นฝ่ายเคลียร์ตรงนั้น ถ้าสมมุติมันไม่ใช่เรื่องของแบบที่คุณสองคนจะต้องแชร์กันน่ะ มันคือแบบอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเห็นว่า อีกฝ่ายหนึ่งงกอะ เพื่อนๆเอาพูดเลย อีกฝ่ายหนึ่งงก มัน เขาเรียกอะไร ใช้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักการใช้จ่าย รู้จัก เอ่อ วางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากกว่า ประมาณเนี้ย คือความเห็นในการใช้เงิน ในการเก็บเงินไม่ตรงกัน อืม แปดไม้เท้า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็อยากจะคุยนะเรื่องเนี้ย อยากจะคุย อยากจะบอกคุณถึง อยากจะเตือน อยากจะอะไรคุณ อย่างเงี้ยเนาะ สมมติ สมมตินะคะ สม สมมติว่าเขาเป็นฝ่ายประหยัด แล้วคุณเป็นฝ่ายที่แบบ ชอบช้อปปิ้งเนาะ มันมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องซื้อของนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนี่แหละ เขาอยากจะสื่อสารบอกคุณนะ แต่จะสื่อสารไหม สี่เหรียญ เงียบ นิ่ง เฉย เก็บไว้ดีกว่า กลัวจะมีปัญหา อ่า เนาะ ใช่ไหม เรามาดูฝ่ายคุณ แล้วคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ ในวันนี้ตอนนี้ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับคุณกับเขาไหมคะ แล้วคุณคิดยังไง รู้สึกยังไง สองใบ อ้าว สำหรับคุณมันไม่เป็นปัญหาเลยนะ Wheel of Fortune สองถ้วย โอ้ คุณรักเขา คุณรู้สึก คุณรู้สึกแบบ มีความรู้สึกดีๆ มีความสุขที่ได้อยู่กับเขา รู้สึกว่าคุณสองคนเป็นพรหมลิขิตซึ่งกันและกัน Wheel of Fortune โชคชะตา หมุนวนให้คุณสองคนได้มาพบมาเจอกันแล้ว อืม คุณรู้สึกแบบนั้นนะ <sighs> ขอไพ่ขยายแหละ อืม ไพ่สับยากจัง เครียดด้วย ไพ่มันเหนียวเหนียวแปลกๆ อ่ะ สลับเอานะเพื่อนๆ เขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์กับคุณต่อจากนี้คะ สามใบ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ฝ่ายเขาจะทำยังไงคะ ต่อจากนี้ไปเนี่ย ฝั่งคุณคิดกับเขาดีจัง แล้วฝ่ายคุณล่ะคะ คุณจะทำยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณรักเขาเนาะ คุณรักเขา คุณคิดว่าเขารักคุณด้วย แล้วคุณคิดว่าคือคู่แบบ โชคชะตาจัดสรรแล้วอะ Destiny แล้วอะ คุณจะเอายังไงคะ เก้าไม้เท้าคุณแบกอยู่นะ อืม เหมือนฝ่ายคุณจะแบกอยู่นะ เขาจะทำยังไงคะ ไพ่เหนียวมาก หนึ่งเหรียญ อ่ะ เงินแก้ปัญหาทุกอย่างแหละ ถ้าเขา ถ้าเขา ถ้าเขามีเนาะ ถ้าเขาได้อะไรที่มันมากมายไปกว่านี้ มากว่าที่เขามีอยู่ตอนนี้ เขายินดี support คุณนะ หรือตอนนี้การเงินเขาติดขัดมีปัญหาแหละเพื่อนๆ เขาไม่สามารถที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ในวันนี้ตอนนี้ แต่ถ้าเขามีหนึ่งเหรียญแจ็คพอตแตก ความโชคดีทางด้านการเงิน การงานใหม่ที่นำเงินก้อนใหญ่มาให้ หรือสัญญาใหม่ หรืออะไรก็ตามแต่ หรือแบบ เอ่อ โอ้ King of Cup อ่ะ เขาถึงจะพร้อมที่จะแบบดูแลคุณ พร้อมที่จะ support คุณ เขามีไม่เท่าคุณแน่ๆเลยในวันนี้ตอนนี้นะ เพื่อนๆ เขาคิดแล้วรู้สึกแบบนั้นน่ะ อืม เขาจะกล้าบอกคุณไหม แปดไม้เท้าเขาก็อยากจะคุยกับคุณเรื่องนี้นะ แต่เขาแบบ เหมือนจะยังเขินๆอยู่ไหม ฝั่งคุณล่ะคะ Hermit Hermit อ๋อ ไพ่ Hierophant ขอโทษค่ะ อันนี้อ่าน Hierophant เนาะ ไพ่ของชาวพฤษภ อันนี้คือไพ่ของชาวกัน โอ้ Hierophant นักบวชระดับสูง คุณเครียด คิด คิดเยอะ พยายามที่จะหาจุด หาจุดที่จะไปต่อให้ได้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสองคนเนาะ ต่างฝ่ายต่างคิดดี ซึ่งกันและกัน แต่ว่าตอนนี้มันหนักนะ มันหนัก มันเหมือนแบกรับในความสัมพันธ์ The Hermit ไพ่ของชาวกัน แปดเหรียญ เพียรพยายามอย่างหนัก อ่ะ สามเหรียญได้เหมือนกัน คุณได้สามถ้วยเหมือนกัน อืม สามถ้วยคือการแบบ support สนับสนุน ร่วมไม้ร่วมมือ เป็นกำลังใจให้กันและกัน คุณเป็นทีมที่ดีสำหรับกันและกันนะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณอยากจะให้เขาแบบ คุณอยากจะสนับสนุนให้สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ย เป็นกำลังใจให้เขาทำต่อไป คุณคิดว่าตรงเนี้ยมันคือพรสวรรค์ มันคือ อ่า ภูมิปัญญา มันคือไอเดียและความคิดของเขาที่จะสามารถที่จะทำเงินได้ในอนาคตแหละ คุณเชื่อมั่น แต่ตอนนี้ทำเงินได้ไหม ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ มันยังไม่เป็นรูปธรรม มันยังเพิ่งแบบก่อร่างสร้างตัว มันเพิ่ง มันต้องใช้ความเพียรพยายามกว่านี้ คุณอยากจะให้เขา คุณเป็นกำลังใจให้เขานะสามเหรียญ คุณเป็นกำลังใจให้เขา ให้เขา ประสบความสำเร็จ ให้เขาไม่ท้อ ให้เขาทำต่อไปเรื่อยๆ คุณคิดว่ามันจะเป็นไปได้แน่ ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่เนี่ย เด็กฝึกงาน เด็กเริ่มทำ คุณคิดว่างานของเขาเนี่ยขายได้ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นความสามารถที่ ที่คุณเห็นแล้วมันไปได้ไกลอ่ะ อืม คุณคิดแบบนั้นนะ คุณรักเขาด้วยแหละ คุณคิดแบบนั้น Hermit เขาน่าจะเป็นคนเงียบๆ เขาน่าจะเป็นคนเก็บตัว เป็นคนสันโดษ เป็นคนสมถะ อ่ะ The Hermit ไพ่ของความสมถะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงิน สมถะประมาณนี้ค่ะ ส่วนเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขารักคุณ เขามีถ้วยถือถ้วยมาให้ ตัวเขาเองน่าจะติดปัญหาด้านนี้แหละค่ะ ด้านการดูแล support ด้านการเงิน คุณคือของขวัญของเขานะ อืม คุณคือโชคดีของเขาที่เขาได้มารู้จักคุณ ถามว่าเขารักคุณไหม รัก ไพ่อัศวินถือถ้วย อยากที่จะมามอบความรักให้คุณ อยากขอความรัก อยากมอบความรัก แล้วคุณรักเขาไหม คุณก็รักเขามาก สองถ้วยอ่ะ แล้วคุณก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วย ในการที่เขาจะพัฒนาตัวตน การงาน การเงิน ความเชื่อมั่นในตัวเองของเขา ศักยภาพของเขาเนี่ย เขาน่าจะเด็กกว่าคุณไหมคะ เพื่อนๆ สำหรับไพ่สามใบแรกอ่ะ พวกคุณได้ผ่าน อุปสรรคช่วงแรกของการคบกันมาแล้วนะ แล้วในช่วงเนี้ย มันยืนระยะได้ด้วยความเข้าใจความรักที่คุณมีให้เขานี่แหละ แล้วก็ในเรื่องของตัวเขาที่เห็นว่า คุณคือสิ่งมีค่าล้ำค่าหนึ่งเหรียญ คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขา เขารักคุณไหม เขารักคุณ อืม มันเป็นความประทับใจที่คุณมีต่อเขาด้วยนะ มันตรึงใจเขามากๆ ความน่ารัก ความอ่อนหวาน ความ support ของคุณเนี่ย Wheel of Fortune สองถ้วย เขาจะเพียรพยายามนะคะเพื่อนๆ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเพียรพยายามเพื่ออนาคตที่ดีของเราไหม สามเหรียญนะ เขาคิด เขารู้สึกเหมือนคุณแบบเป็นทั้งแฟน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งแบบผู้สนับสนุนเขาในทุกๆด้าน ด้านกำลังใจ ด้านความรัก ได้ ได้มีกัลยาณมิตรดีๆด้วยไปในตัวประมาณนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบหาลูกค้าให้กันและกันอะไรประมาณนี้ด้วย อืม เรามาดูกันต่อ กล้องชอบดับอยู่เรื่อยเลยอะ โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคต สรุปแล้วนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตที่มีร่วมกันเนี่ย เป็นไปในทิศทางไหนคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มีในอนาคตร่วมกันเป็นยังไงคะ สามใบ ใบที่สามค่ะ อืม โอ้ และเจ้าที่เจ้าทาง Spirit Protector ดูไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ดูไพ่อย่างอื่นประกอบ อืม ความรักครั้งนี้มันมีปัจจัยด้านการเงินเข้ามาเป็นตัวแปรด้วยนะคะ นอกจากความรักอย่างเดียวแล้วเนี่ย ที่คุณมีต่อกันอย่างเหนียวแน่นเนี่ยเนาะ แล้วเหมือนเป็นโชคชะตา Wheel of Fortune เหมือนเป็นโชคชะตาและพรหมลิขิตเนี่ย เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเข้าใจกัน ความรักกันไม่มีปัญหา มันจะมีอุปสรรคปัญหาด้านการเงิน ด้านการเงิน ด้านในส่วนของเนี่ย หน้าที่ความรับผิดชอบเวรประจำวัน อันนี้คืออะไร อันนี้คือในส่วนของการ support ดูแลกันน่ะ ค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเช่าบ้าน บัตรเครดิต ค่ารถ ซื้อของใส่ตู้เย็น ค่าใช้จ่าย ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน ทุกอย่าง มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยอ่ะ มันเป็นตัวแปรด้านนี้แหละค่ะ สำหรับคุณกับเขานะ ในคลิปนี้วันนี้ เท่าที่เห็น เท่าที่มี เงิน ต้องใช้เงินซื้อความสุขนะ ผีอำ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาทั้งสองคน มันมีช่วงเวลาที่อึดอัดและสบายใจนะ คุณสองคนไพ่เจ้าที่ก็คือความสบายใจ ความปลอดภัยที่ได้อยู่ด้วยกัน ความ เนี่ย อากง เนี่ย คุณรู้แหละว่าในอนาคตน่ะ คุณสองคนเนี่ย จะเป็นคู่ชีวิตที่ได้อยู่ด้วยกัน จนแก่จนเฒ่า คุณรู้สึกอย่างนั้น คิดอย่างนั้นได้ แต่ในบางครั้งเนี่ย เรื่องราวและปัญหาที่มันต้องมีกันทุกคู่อยู่แล้ว แล้วแต่ว่าจะมีเรื่องไหนบ้าง บางคู่ก็เยอะใช่ไหมคะ สำหรับคุณมันก็จะเป็นในเรื่องของการเงินเป็นหลักเลย การเงินค่าใช้จ่าย มันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกอึดอัด ถ้าฝั่งไหนแบบ มีรายได้น้อยกว่า ต้องหาเงินเหนื่อยหนักกว่า มีอะไรที่มันแบบเป็นงานที่มันไม่ได้เงินประจำ มันเป็นงานที่ได้เงินไม่แน่นอน เนี่ยฝ่ายนั้นจะเครียดด้วยนะคะ เครียด รู้สึกกดดัน รู้สึกอึดอัด แต่ถามว่าคุณสองคนแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตเป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ มันก็มีช่วงที่อึดอัด มันมีช่วงที่แบบรู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกหนักอกหนักใจ เครียด แล้วก็ช่วงที่ผ่อนคลายสบายใจ ช่วงที่แบบ อยู่ดีกินดี อืม มันเป็นปัจจัยด้านการเงินอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆ เท่าที่เห็นมาน่ะนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Lucky Day ด้วยนะคะ Lucky Day เขาจะเป็น Pick a Card นะคะ เราอัดคลิปเสร็จไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นไพ่ให้เลือกสองกองเหมือนเดิม สนุกดีค่ะ เพื่อนๆ Pick a Card อืม ฝากกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อน อืม มีอะไรให้อ่านอีก คุณสองคนไม่อาจที่จะแยกจากกันได้นี่แหละ ไพ่ใบนี้เนาะ พูดถึงว่าสถานการณ์ความเป็นจริงในปัจจุบันน่ะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะ support จ่ายค่าอาหารซื้อของอะไรให้แฟนได้อะ บางทีเราก็อึดอัดเนาะ เราก็รู้สึกแบบ อืม เครียดเหมือนกันแหละ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ฝ่ายเขาหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นคนที่เป็นฟรีแลนซ์ ทำงาน อืม ที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ ค้าขาย หรือใช้ทักษะวิชาชีพเฉพาะ เนาะ เนี่ย แกะสลัก ทำงานศิลปะ ตัดผม วาดรูป อืม ทำอะไรได้อีกอะ ทุกอย่างเลยค่ะที่เป็นอาชีพอิสระได้เป็นจ็อบๆ หรือว่าต้องทำของผลิตขึ้นมาแล้วขายของอะไรแบบเนี้ย ก็ต้องมาลุ้นว่าจะขายได้ไหม ขายได้เมื่อไหร่ เท่าไหร่ รายได้มันไม่แน่นอน อืม แต่คุณสองคนเชื่อว่าความรักของคุณสองคนมันเหนียวแน่นพอที่จะทำให้จับมือและผ่านอุปสรรคไปได้ในทุกๆวันนะคะ ความเข้าใจมี เขารู้หน้าที่ไหมรู้ คุณรู้หน้าที่ไหมรู้ แต่เขาเครียด เพราะว่าเขาจะทำได้ไหมในเรื่องของเงินเป็นหลักเลย ยิ่งถ้าเขาเป็นพลังงานผู้ชายเนาะ พลังงาน masculine เนี่ย เขาก็อยากที่จะเป็นฝ่ายที่ support ดูแลมากกว่า โดยพื้นฐานนะคะ พลังงานนั้นมันจะต้องเป็นแบบผู้นำครอบครัว เป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ย แล้วให้คุณดูแล ไม่ว่ายังไง แต่ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนคุณจะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าเขา มีรายได้ที่มากกว่าเขา อาจจะมีรายได้ประจำด้วยซ้ำของคุณน่ะ คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายกว่าเขาอะ อืม หากเพื่อนๆชอบใจในคำทำนาย ถูกใจในการอ่านไพ่ของเรา ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยนะคะ โดยการโดเนทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สาม ห้า เก้า หก ห้า ขอบพระคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนเราในทุกๆช่องทางด้วยดีตลอดมา ขอบพระคุณคอมเมนต์น่ารักๆที่เป็นดวงครูให้เราได้ เก็บสถิติค่ะ ว่าสิ่งที่เราอ่านไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง พลังงานที่วิ่งเข้ามา มีอะไรเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาไหม เราอ่านไปในทิศทางไหนได้อีก สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นยังไง รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ใช่คลิปส่วนตัว ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะเพื่อนๆ แถมให้หนึ่งใบดีไหม เขาจะรวยไหมคะ <laughs> ถ้าสมมุติเขาแบบมียังมีรายได้ไม่แน่นอนอยู่เนี่ย ขอดูการงานการเงินของเขาคนนั้นอย่างเดียวเลย เขาจะเป็นหนึ่งเหรียญแจ็คพอตแตกนี่บ้างไหมคะ การงานการเงินของเขาในอนาคตเนี่ยเขาจะสามารถแบบ ลืมตาอ้าปาก support ส่งเสริมคุณได้ไหมคะ หนึ่งใบ เขาจะรวยไหม ว้าว คุณสองคนคือพรหมลิขิตกันจริงๆด้วยนะ คุณคือคู่กันนะ ให้ยืนยันนะคะ พระพรหม มันจะดีขึ้นกว่านี้ อ่านะ ถ้าอ่านเรื่องเงิน มันจะดีขึ้นกว่านี้ มีแสง ปิ๊ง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  เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ แบบเนี้ย มีความสามารถ มีทักษะเฉพาะตัวที่นำออกมาสร้างมูลค่า สร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะ อ่ะ มี มีของดีติดตัวนะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย โห คุณสองคนแบบเป็นคู่กันนะคะ พระพรหมมาแล้ว ลิขิต Wheel of Fortune ด้วย แล้วก็สองถ้วยด้วย รักกันนะคะ เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะเพื่อนๆ จบด้วยไพ่นี้ดีมากเลยค่ะ lucky แมวโชคดี สวัสดีค่ะ เขามีช่องทางนะเพื่อนเรื่องเงิน ค่ะ ขอให้เขาเจอ ขอให้เขาได้ ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีค่ะ